สวัสดีชาวชายฉกรรจ์ทั้งหลายนะครับผม โอเคอาจจะเห็นมุมมองใหม่นิดนึงนะครับ วันนี้อยู่กับ MONOWEED เช่นเคยนะครับ เนื่องจาก Windows ผมล่มนะ แล้วก็ยังมีปัญหาอยู่นะ คอมตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่ ที่จริงอัดไป 2-3 คลิปแล้ว มันเหมือนคอมมีปัญหา ไม่รู้เป็นที่ไฟหรือว่า power หรืออะไรสักอย่าง เพราะว่า เหมือนกับว่า อะไร เหมือนกับว่า ไฟมันไม่นิ่งเว้ยที่คอมเนี่ยแล้วมันเกิด blue screen ขึ้นมานะครับผมนะ ก็ไม่ได้ ทำคลิปใหม่ลงเท่าไหร่ที่ยิงอยากทำนะ ตามที่เขาเรียกร้องมาอย่างเช่น แนะนำผู้เล่นใหม่อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้มีปัญหาและมันมีโอกาสที่จะ blue screen ได้ทุกเมื่อ เนื่องจาก หลายๆอย่าง ดังนั้นแล้ว สำหรับมือใหม่ ผมแนะนำว่า ให้ไปดูช่องอื่นก่อน <laughs> นะครับผมก็มีปัญหาจริงๆ แนะนำให้เล่น Act 1ถึง Act 6ให้ได้ก่อนนะครับผม ให้ผ่าน แล้วถ้าเกิด ชอบคุณจะมี2ทางเลือกให้คุณหนึ่งก็คือ อะไร หนึ่งก็คือถ้าคุณชอบ คุณจะไปต่อดีไหม ไปต่อด้วยการเล่นบิวอะไร เข้าใจไหม ก็ลองไปหาใน YouTube เอาทีนี้2ก็คือ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันอึดอัดมันไม่ใช่เกมที่คุณชอบ มันก็มีหลายหลายเกมที่คุณ สามารถเล่นได้อย่าง Diablo อย่าง Last Epoch อย่าง อะไรวะ Lost Ark คนละ way กันนะ Lost Ark จะเป็นลักษณะเดียวกับ Black Desert นะครับ แตกต่างกัน มี raid มีอะไรจะคล้ายๆพวกเกม MMO มากกว่า พวก Path of Exile หรือ Last Epoch ไอ้พวกนี้ มันเป็น action leveling character มากกว่ามันไม่ใช่แบบว่า multi ขนาดนั้นเล่นกับเพื่อนได้แต่ว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นนะครับ ส่วนคลิปวันนี้ นะครับ ผมมาแบบสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะ ก็คือ Starter Build นั่นเองนะครับ ที่ ผมดูอะไรอยู่ ดูเกาหลีเฉย ฮะ ที่ผมกดไลค์ไปแล้ว เข้าไปในช่อง นะครับ เหมือนมีอะไรเห็นไหมแบบ อ๋อ อันใหม่ นี่มีทั้ง non meta และก็คุณ โคบี้นะครับผมที่แนะนำ Lightning Strike มาสักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าเป็นใช่มันเป็น league start ที่สมบูรณ์แบบมากนะครับผม นะ Lightning Strike นะ เข้าไปดูในช่องเขาได้นะเขาอธิบายว่า ไป way ไหนได้มั่ง นะครับ ใส่เมกาบัตอะไร หรือจะใส่ เข็มขัด Armor Evasion ก็แล้วแต่นะครับ หรือไปสายนี้ก็ได้ Good Build Starter พวก หรือ Non Meta Starter ก็ได้นะ ใน Non Meta เนี่ยจะมี build อยู่Inquisitor Spark มี Curse ป่ะเนี่ย อ๋อไม่ใช่มันเป็น Blade For นะครับผม ที่เป็น Poison นะ Blade Blast Blade For ของ Oculus นะครับผม แล้วก็ Fire Trap RF อ๋อไม่ใช่ Fire Trap เฉยๆ CS มันที่จริงมันก็เล่นได้แหละ แต่มันไม่เท่ากับ CS Mech Trap นะครับ Fire Trap แล้วก็เป็น RF สุดท้ายก็คือ build ที่ผมเล่นลีกที่แล้วนะครับAttack Lightning Corrupted Fever ที่เล่นชายนั่นเองนะครับ แต่มันจะมีสองสายก็คือ ถ้าไม่เล่นชายก็ต้องไปเล่นสาย Gladiator เป็น Bleeding ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลือกชายอ่ะแล้วแต่เลือก ก็เคลียร์ map ได้ดีแต่เคลียร์บอสได้ไม่ได้โหดมาก เอาไว้เคลียร์ map ซะเยอะนะครับ เคประมาณนี้ <laughs> สั้นๆ เดี๋ยวกลัวผมกลัวว่ามันจะเกิด blue screen ขึ้นมาเฉยๆนะครับ ก็เลยประมาณนี้ก่อนนะครับ จนมันจะมี Passive Atlas อันใหม่ใช่ไหมที่เขาแก้กัน แล้วผมไปลองกดมาแล้ว แล้วผมรู้สึกว่าโหมันน่าเล่นจริงๆ มันรู้สึกว่า fresh มากสำหรับผมก็คือการที่ผมวิ่งไปแบบนี้นะ นี่ แล้วผมไม่เล่นอะไร ผมก็เอาออกมันซะนะ beat ผมไม่เล่นแบบนี้อาบิดอันเล่น อันนี้ไม่เล่น แก <laughs> แล้วโคตรอ่านใน Reddit คือแบบว่าเอาอันเนี้ยหมดทุกอันนะ แล้วก็ไปเอาอันไหนอีกวะ อันไหนก็ที่ไม่ออกเลยอ่ะไม่ออกเลย ไม่ออกทุกลีกอ่ะ เชี่ยแล้วแบบว่าบอกว่าเราจะ enjoy กับสปิริต ไอวิญญาณอ่ะ <laughs> ชั่วมากอ่ะนะ แต่ก็สนุกดีนะ ได้เห็นคนทำแล้วสนุกดี อะไรเงี้ย บล็อกจ้ะ เดี๋ยวแม่งขึ้นมาเป็น10นะครับ ถ้าไม่บล็อก notification ในเว็บมั่ง อันนี้อันใหม่นะ Lead Energy non อันเนี้ยดีผมว่า non ไอเนี้ย non damage elemental เนี่ย อย่างเช่นธาตุสายฟ้าก็แบบ โอ้โห เอฟเฟกต์ธาตุสายฟ้าที่เป็น critical อ่ะ พุ่งไปอีก100%อ่ะ โอ้โห แล้วก็พอโจมตีจะไป ศัตรูที่อยู่รอบๆตัวมันอ่ะ ก็จะโดนไปด้วย20 Radiant โอ้โห เท่ากับ slam หนึ่งครั้งก็เป็นกองหนึ่งอ่ะ ดีมากอันเนี้ย <laughs> ดีอันเนี้ยดีแต่ว่าต้องแล้วแต่บิวนะแล้วแต่บิวแต่ว่าดีค่อนข้างดีมาก อันเนี้ยที่คนว้าวอยู่เหมือนกันก็คือ Uber แค่เลเวล24ไอ้เหี้ย แล้วก็ Uber ได้เว้ย ชนะด้วยนะ รู้สึก <laughs> ล้ำดีว่ะ แต่ของนี่สุดแล้วแหละมั้ง 24 point เอกมีไม่รู้กี่ point ล้ำมากนะครับ ช่วงนี้บิตคอยลงมากนะ ใครไปซื้อก็ได้นะ ไม่ว่ากัน <laughs> เพราะผมไม่มีตังค์นะที่จริงว่าจะโฉบซะมั่งนะครับ ไหนแล้วจะให้ดู อันนี้กัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ เน็ตจะเน็ต อันนี้นี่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 นะครับ ที่จะให้ดู คือแม่งไม่ออกเลยเว้ยอันเนี้ย นะไม่ออก <laughs> ไม่ออกเลย <laughs> เพราะได้บอกว่า ผ่านอังไซ the way to player ไม่มี map drop ไม่มี league content monster are tanky นะ คือ monster ถึกขึ้นนะ hope to enjoy to win to beat it ช่วยอยู่นะ excuse me โอ้ย ฮาดีว่ะ นะครับผมนะ ก็ไปกดกันได้นะ ใน atlas นั้นลองกันก่อนก็ได้นะครับผม อันนี้ที่ผมจะไม่เอาก็คือเอา scare orb เอาเพื่อ อะไร scare orb ที่เอาเผื่อ mod เผื่อ exchange currency ต่างๆนะ เปลี่ยน currency ให้เป็นอันนั้นอันนี้ แล้วก็ มันวัด damage เราด้วย มันวัด damage เราด้วยว่าถึงหรือยัง ในปลูกผักอะ แปลกไหม <laughs> อันอื่นมันจะวัด damage เราไม่ได้ดีเท่าอย่างเช่นบีดแบบเนี้ย มันวัด damage แหละแต่มันวัด damage แบบเคลียร์มากกว่า แต่มันวัด damage แบบกองอะ scare ไอ้พวก อันเนี้ยดีค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มาเอาหลายๆอย่างในเนี้ยมันมี โอกาส drop ของ unique แปลกๆได้นะก็ เข้ามาแล้วมันไม่ได้แบบยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะไอ้สวนผัก นะครับ สิ่งที่ไม่เอาคือ Legion กับ ทำไมไม่เอาบิดรู้ไหมกับ Legion รู้ไหม บิวผมน่าจะตีไม่ทันนะครับ เป็นสแลม แล้วก็จะไม่เอาฝั่งนู้นเลยเดี๋ยววิ่งไป ตรงนี้จะเอา วาวนะครับ ว้าว เพื่อให้ มีโอกาส drop อะไรสักอย่าง แต่ว่าไม่เอาก็ได้นะ2 point นี้นะ พอรับได้ผมแนะนำช่วงต้นไม่ดีนะเนี่ย มันเหมาะกับช่วงท้ายที่ map ของคุณเป็นระดับ corrupt ที่ corrupt บ่อยๆแล้วนะครับ ถึงจะมีโอกาส ออกของดีมา ผมวิ่งขึ้นไปเอาไอว่าก่อน หลังๆผมจะไม่เอามันนะผมจะค่อยเอาออก แล้วก็ลีกนี้ผมจะไม่เอา โลกเอ็กไซแล้วหนักเกินโลกเอ็กไซ <laughs> วิ่งลงมานะครับผมเพื่อเอาคีรักตรงนี้นะ คีรักตรงนี้มีผลมากในถ้าเกิดเราไม่ค่อยมี map แล้วก็ผมเอากล่องนี้เหมือนเดิม กล่องเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเล่นสายกล่องจริงๆมัน ต้องวิ่งไปนี่ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดไม่เอา corrupt เลย กล่องที่ออกมาจะค่อนข้างเสียเปล่าเกินไป นะครับ ก็วิ่งขึ้นบนเพื่อเอา Harbinger นะช่วงต้น แล้วก็วิ่งไปอีกนะครับ เอา Harbinger เหมือนกันนะ5 chance เจอ content ก่อน นี่5 chance เจอ content นะครับ Harbinger ช่วงต้นก็จะประมาณนี้มั้ง ที่จะวิ่ง Harbinger ก่อนนะ แล้วก็ลงมาเพื่อ อันนี้ไม่เอา Meta Mob ออก Delirium ผมไม่เล่นนะ <laughs> ไบรท์เหลือแค่ Ritual อย่างเดียว นะครับที่เหลือก็จะเป็นเสา Ritual ที่จะวิ่งไป ก็มันจะมีเสา Ritual อันนี้ใช่ไหม ที่จะเจอ แล้วก็วิ่งลงมาอันนี้ จะเจอ วิ่งไปวิ่งไป เสา Ritual เกือบทั้งหมดมั้งที่ผมจะ1% เจอนี่ ลักษณะประมาณนี้นะช่วงต้น พอช่วงท้ายผมจะไปเพิ่มของไอ้บอสแดงแดงฟ้านะเพราะผมชอบตีบอสแดงฟ้ามากกว่าที่จะตีบอสเดิมๆนะหรือว่าถ้าช่วงหลังเกมแล้วก็ค่อยว่ากันไอ้พวก Uber ถ้าเกิดบิวมันถึง อันนั้นค่อยว่ากันแต่ถ้าบิวไม่ถึงก็คืออยู่ช่วงนี้ต่อไปผมจะไปเอา ของ Abyss นะครับผม Abyss ลีกนี้ค่อนข้างมีของดีเยอะๆอย่างเช่นเนี่ยอันนี้มีอยู่แล้วมั้ง นะก็คือ Jewel Abyss มีโอกาส drop 5-6 Random Mod นะครับผมก็ ค่อนข้างดีสำหรับผมนะผมมองว่ามันเอาไปขายได้นะ แล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้นะครับ Rarity drop จากบอสนั่นเองนะใน map ส่วน ตรงนี้ก็เอานะ เพื่อให้นี่ Abyss drop แร่ นะมีโอกาสที่จะ drop socket พิเศษออกมา <laughs> เป็น Abyss ผมมองว่ามันสำหรับบางคนนะ อันเนี้ยหมายถึงว่าอย่างเช่นอะไร หนึ่งถ้าเกิดคุณ อะไรวะ ถ้าเกิดคุณ เล่นอยากหา item ที่มันแตกต่างจาก item ปกติอันเนี้ยเหมาะ แต่ถ้าเกิดคุณ ไม่ได้อยากหา item เหลืองประเภทพิเศษ item ทองประเภทพิเศษมันไม่จำเป็น นะครับ Abyss ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะผมจะเล่น Abyss มั้งในนี้หนึ่งนี้ ใช่ แล้วก็ มันจะมีตรงเนี้ยมีข้อดีอยู่อีกอันหนึ่งเนี่ย เพิ่ม Essence ใช่ไหม Essence ลีกนี้ผมว่าก็ไม่ได้แพงมากแต่ค่อนข้างยั่งยืนเหมือนเดิมนะครับผม Essence ก็คุณสามารถเนี่ยผมว่าจะเพิ่ม Essence เนี่ยเข้าไปอีกอันไหนวะ ไอของ Corrupt เนี่ย นี่ อันเนี้ยผมว่าดีมากของ Essence นะครับ ส่วน node ผมว่าน่าจะของผมนะ ที่ผมจะเพิ่มคืออันนี้ map ของคุณไม่สามารถ mod ได้ด้วย scrap พวก fragment หรืออะไรต่างๆ แต่มันทำให้เราเจอ you เนี่ย your map have 50 base chance content extra content ทำให้เราเจอ content ง่ายขึ้น อันนี้หนึ่ง สองก็คือตรงนี้มั้ง นี่แร่ monster in map อันนี้ผมว่ามันไม่มีข้อเสียเลยที่จะกดออกกดมานะครับ สุดท้ายก็คือ อันนี้ยังไม่กดในช่วงต้น ถ้ากดช่วงต้นจะมีปัญหา คือคุณไม่สามารถ drop map ได้ <laughs> นะครับผม Map cannot favorite map ที่ไม่ใช่ favorite map ที่เรากดไว้ด้านซ้ายนะ ไม่ map fault cannot be favorite map cannot หรือว่า fault be map fault cannot be อ๋อโอเค แปลผิดนิดหน่อย คือ map ที่ไม่ใช่ favorite map นั่นแหละ map ที่เจอจะมีโอกาส 1%ที่จะเพิ่ม mod มา 1 อัน ต่อ defense map favorite น่าสนใจเหมือนกันอันนี้ แต่ว่าประเด็นคืออะไรรู้ไหม บาง mod ใน map อ่ะ คุณไม่ได้ดีมาก คือแบบ50 50เหมือนกันเนี่ยผมอาจจะลองกดดูแล้วก็กดผิด นะครับ นะ อย่างอื่นก็ไม่สำหรับผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็สำหรับบอสลึกแล้ว นะ ผมสนใจ def อยู่เหมือนกันนะ เพราะ def มันไม่ได้อยู่ในนี้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Depth อ่ะมันน่าลงเหมือนกันพอมันไม่ได้อยู่ในนี้ เราอาจจะเจอ Depth ได้บ่อยหรือเปล่าอะไร แต่ว่าในนี้มันจะไม่เกี่ยวกับใน4อันนั้นอ่ะ4อันที่เราเจอเป็นคอนเทนต์หลักไม่เกี่ยวพวกอะไรอะ Imperial วาวเนี่ย วาวห้องไอเนี่ยห้องวาวแล้วก็อะไรวะ Depth Depth แล้วก็สุดท้ายก็คือ เจอสัตว์นั่นเองนะครับ มันไม่เกี่ยว สิ่งที่ผมจะบวกอีกก็คือไอ้ฝั่งนี้นะ นี่ นะเหมือนเดิมแล้วก็น่าจะบวกไอ้พวกนี้ด้วย ส่วนอันเนี้ยจะบวกไปเพื่อหา เอเตอร์เนี่ยบวกไปเพื่อไปเจอบอสง่ายขึ้นมั้ง ไม่รู้สิตรงเนี้ย แต่นั่นคือข้างหลังแล้ว ไม่แน่อาจจะไปบวกอย่างอื่นอีกก็ได้นะครับ เนี่ยเหมือนบวกไอ้ช่องกลางนี่ก็เดือดเหมือนกัน นะ นี่ Torment Spirit <laughs> บ้าบอเหมือนกันนะ Torment Spirit เล่นได้เหมือนกันนะ สปิริตอ่ะสปิริตหมายถึงไอ้พวกผีวิญญาณนะที่บินไปสิงนะ แต่การเล่นสปิริตคุณต้องแน่ใจว่า map คุณแม่งมีมอนระดับ rare เยอะๆทำให้มันสิงแล้วมันมีโอกาส drop ของเยอะนะครับ มันไม่มีคนเล่นแต่ว่าเอาจริงๆ ถ้าขยันหน่อยผมว่าได้ของดีเหมือนกันนะครับมันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นหรอกแค่มันรู้สึกมันไม่มีอะไรใหม่ เฉยๆนะส่วนเนี่ยไซรัสคุณสามารถไปบวกแล้วเจอระดับ85ได้นะครับ <laughs> นะหรือ Uber เช่นเดียวกันก็ระดับ85ได้เหมือนกัน นะหรือเป็นมาเว่น ตรงนี้เป็นอะไร อ๋อเป็นมาเว่นไซเคิลนะครับผมไอพวกลูกน้องของมาเว่น โอ้เดือด <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วนะไออันเนี้ย ไม่รู้จะ อัน ยังไงแล้วนะครับอันนี้น่าสนใจเหมือนกัน Additional Strong Box ถ้าเล่น Strong Box อ่ะผมแนะนำให้วิ่งไปจนถึงการ์ดอ่ะของพวกเนี้ย เนี่ยไอพวก Currency กับการ์ดเนี่ย สามอันเนี้ยต้องกดและคุ้มด้วยผมพูดเลยคุ้ม ทำไมคุ้มคุณกดได้การ์ดแน่ๆแต่ไม่รู้การ์ดอะไรนะ คุณกดได้ currency แน่ๆแต่ไม่รู้ currency อะไรและคุณกดได้ map แน่ๆแต่คุณไม่รู้ว่า map อะไร แต่คุ้มตรงที่ว่ามันออกมาเป็นกองเว้ยถ้าบิวคุณดีมันออกมาพอมันออกมาเป็นกองมันก็เคลียร์ง่ายไง นะไปบวกกับ Harbinger แบบเนี้ย คุณก็จะแบบเฮ้ยมันดู แบบ มันดูน่าเล่นขึ้นเออ มีทั้งกล่องมีทั้ง Harbinger คุณอาจจะได้ Chaos มาระดับหนึ่งเลย หรือ เนี่ยไปบวก Essence เพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้ นะ ผมอาจจะไป way นั้นก็ได้นะ แต่ผมชอบ Ritual ไง <laughs> ชอบไอเสาอะ มันสุ่มดีนะ มันสุ่ม <laughs> แต่ว่าเนี่ยถ้าหลังๆก็จะเอาเนี่ยออกนะครับ เอานี่ออกนะ ถ้าหลังๆ ถ้าเกิดมันราคาไม่สูงมาก ถ้าเกิดเล่นเล่นไปถึงหลังๆนะ ก็อาจจะไปที่บล็อกก็ได้นะครับ เอาบิตเอาบางอันออกแล้วเอาไป เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างจะเสีย point มากเกินไป แต่ว่าข้อดีของอันนี้มันสูงก็ใช่มันคือ ทำให้ ritual มีสี่เสาแน่ๆนะครับนะ สี่เสาก็จะได้เงินที่จะมากด X ได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดมัน drop นะ หรือไปที่ Expedition ก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบอยู่แถวๆเนี้ย อันนี้ Harvest Harvest นี่มันแก้อะไรบ้างไหม Experience นะเพิ่มไอ้นั่น เฮ้ย อันนี้ดีนะ เนี่ย ไม่ได้ไกลด้วยนะ เออ อันเนี้ย เพิ่มอีกอันหนึ่ง เพิ่มกลุ่มของผักอีกอันหนึ่งนะครับ บวก3 level mon number magic increase pack size Lich อันนี้ก็ดีเนี่ย มีโอกาสที่ไปเจอ Lich นะใน Abyssal Depths นะครับผม 50%ใน map Chance to Lich อ่ะเดโออันนี้ดีนะ ผมมองว่าอันนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ไปเจอบอสข้างล่างแล้วมันมีโอกาสที่จะ drop แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า Abyss น่ะของที่จะขายมันไม่ค่อยมีขนาดนั้น ถ้าเทียบกับกล่องที่มันมีโอกาสที่จะ drop อย่างอื่นไปด้วย เออ ถ้าเกิดคุณไม่เล่น node ไหนเลยเนี่ยมันจะมีสองทางเลือกให้คุณเหมือนกันนะ เนี่ย small node กับอันเนี้ย เออ ผมว่าถ้าเกิดเล่นสายสปิริตก็เล่นได้นะเนี่ย ก็ดีนะ แล้วแต่ชอบผมว่าแก้มาดีแล้วล่ะ แก้มาค่อนข้างสนุก และมีอะไรให้แบบ ไอ้ตรงเนี้ยผมชอบมากสุดละ ผมรู้สึกว่าการตัดคอนเทนต์ไปเลยบางอันมันจะทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่อยากเจอ เออ เราไม่อยากเจอมันเลย ก็ดีนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เรื่องของ Atlas ก็ราวๆนี้นะ สุดท้ายก็จะเป็น บิวผมนะ ผมไปตัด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 มาจนผมรู้แล้วว่า build no block เนี่ย มันเหลืออยู่ประมาณ 3M เอง <laughs> damage นะ เหลือ 3M damage หลักๆ มันจะอยู่ที่ Warbringer ถ้าตัดอันนี้ออก หายไปก่อน ตัดนี่ ตัดคัตเตอร์ไปเลย ทั้งเซต 4M แล้ว แล้วก็ ตัดอะไรวะมันจะมีให้ตัดอยู่มั้ง รู้สึกหัวต้องตัดแล้วก็ skill อย่าง อ๋อ รู้สึกปวดขี้ยัง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ช่วยจริง นี่ต้องกดออก เผื่ออ๋อไอ้ได้มันไม่ถึงขั้นนั้น Berserk มันมีอยู่ปะวะ นี่ Berserk เนี่ยตัวบ้าบอเพิ่ม damage ไม่ดี Bloodlet เนี่ย damage มันอยู่วันเนี้ย <laughs> ก็ถือว่าแรงนะ สำหรับช่วงต้นแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะหาล็อตที่ดีขนาดนี้ได้ไหมเพราะว่าแม่ง DPS 900 <laughs> ถ้าเกิดเอาล็อตที่มัน ดีมันจะลด damage น้อยสุดแหละไหนมันจะมีอยู่อันหนึ่ง นี่ 600,000 เอ้ย amulet ไม่เกี่ยว staff มันเป็น spell มันจะมีสาย spell กับ นี่ประมาณ damage DPS 500นี่ใส่ดู damage ก็ละล้าน <laughs> ล้านสี่กว่าๆนะครับผมนะ นั่นคือช่วงต้นของเกมที่น่าจะเล่นได้ ช่วงต้นของเกมส่วนอย่างอื่นก็ไม่ได้บวก damage เยอะใช่ไหม อ๋อมีนี่อีก skill ไอ้สองอันเนี้ย1,000,000 1,200,000โอเคได้แสดงว่าเล่นได้ ต้องประมาณ1,000,000แหละไม่1,000,000ก็ไม่ไหว มันรีดได้จนถึงราวๆนั่นแหละ10 M ก็เพียงพอแล้วสำหรับผมถ้าเกิด มันไปไม่ได้ก็ CN Make Tab ครับ <laughs> นะ โอเคนั่นคือ build start ของผมนะแต่ว่าไม่แนะนำสำหรับทุกคนแนะนำสำหรับทุกคนก็คือ ที่เขาแนะนำกันอะ Seismic Trap Lightning Strike EA หรือว่า ถ้าอยากขี้เกียจหน่อยก็ Skeleton นะครับผมนะ ฝากขอบคุณที่มากดติดตามนะครับหลังจากวิดีโอหายไปสัก 3-4 วันช่วงนี้เพราะว่าคอมมีปัญหาจริงๆนะครับผมโอเค ว่ายังไงก็เจอกันครับ เดี๋ยวจะมีคลิปหน้าอีกถ้าเกิดคอมยังปกติอยู่นะ โอเคเจอกันครับ